สวัสดีครับก็พบกับผมนะครับวิศวกรยงนะครับจากวีเทคนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของตัวมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับซึ่งที่จะเน้นกันวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวมอเตอร์ของมอเตอร์ไฮดรอลิกจีโรเตอร์นะครับซึ่งมอเตอร์ไฮดรอลิกจีโรเตอร์เนี่ยมีหลักการทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับหน้าตามอเตอร์ไฮดรอลิก G โรเตนะครับแบบโครงสร้าง g r โรเตอคือ g r o t เตอเนี่ยจะออกแบบโดยการใช้เฟืองแบบเป็นเฉกๆนะครับแล้วก็หมุนขับเพชเชอร์ภายในนะครับจะไม่เหมือนกับมอเตอร์ชนิดอื่นๆนะครับซึ่งมีอยู่ในบ้านเรานะรมอเตอร์อ่าพูดถึงมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับมอเตอร์ไฮดรอลิกมีกี่ชนิดรู้ไหมครับมอเตอร์ไฮดรอลิกเนี่ยก็มีด้วยกันเหมือนปั๊มเลยนะครับ มีแบบเกียร์มอเตอร์นะครับเวรมอเตอร์นะครับพิสตันมอเตอร์นะครับซึ่งทั้ง3าแบบเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับแล้วจะใช้นะครับพิสตันเนี่ยก็ดีสุดนะครับแต่ก็แพงสุดเกียร์เนี่ยถูกสุดนะครับแต่ก็ห่วยสุดนะครับคุณภาพคุณภาพของเกียร์นี่ก็จะเสียเร็วสุดด้วยครับก็จะคล้ายๆกันนะครับตาคุณสมบัติโครงสร้างปั๊มคือปั๊มเนี่ยมันรับเพชเชอร์ได้ด้านเดียวนะครับ แต่ตัวมอเตอร์เนี่ยรับเพชเชอร์ได้2บ้านการออกแบบจะแตกต่างกันแต่ว่าโดยหลักๆแล้วอ่ะคล้ายคลึงกันนะครับต้องไปดูโครงสร้างภายในมนันอีกทีนะครับก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเขาจะเพิ่มฟังก์ชันอะไรมานิดหน่อยนะครับเพื่อทําเป็นมอเตอร์ได้โอเคหน้าตาของเกียร์ปั๊มนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับหน้าตาของตัวอ๋อเมื่อกี้นะครับเกียร์มอเตอร์นะครับ หน้าตาของเวนมอเตอร์นะครับและสุดท้ายนะครับหน้าตาของพิสตันมอเตอร์นะครับพิสตันมอเตอร์เนี่ยจะมีหลายแบบเหมือนกันนะครับมีเป็นห้าดาวห้าดาวก็หน้าตาแบบนี้นะครับและตัวพิสตันแบบกล้วยหอมนะครับก็จะเรียกเป็นกล้วยหอมเป็นตัวงอๆงองององนะครับลองดูรูปครับ ตัวนี้ก็จะทนมากนะครับก็รับเพเชอร์ hmm. ได้ตั้ง300-400บาทร่รยบเจ้าตัวกล้วยหองนะครับแล้วก็พิสตันธรรมดานะครับก็ทําเป็นมอเตอร์ได้เหมือนกันหมุนด้วยสทางโอเคเรามาเข้าเนื้อหาของเราวันนี้นะครับที่เราจะมาคุยกันเรื่องของตัว G โรเตอร์นะครับเจ้าตัว G โรเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะมีหลายแบบเลยนะครับตามรูปเลยครับ หลายแบบมากนะครับที่เห็นตามรูปเห็นไหมครับเรามาดูโครงสร้างภายในกันครับก็จะเป็นเฟืองแจกแฉกอย่างนี้เลยนะครับ เรื่อของโครง,งสร้างภายในเนี่ยเวลาหมุนเห็นไหมครับการออกแบบของเขาจะง่ายมากนะครับทําให้มันค่อนข้างทนนะครับใช้งานได้นานนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยจะใช้งานไม่ค่อยหนักมากนะครับถ้าหนักมากๆเขาก็จะไปตัวพิสตันนะครับที่เป็นห้าดาวตัวนี้จะใช้แบบกลางๆนะครับงานกลางๆรับแรงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็มีคนเอาไปใส่งานหนัหนกๆก็มีครับ วินขับตัวลอกนะครับวินก็คืลอกกล้อยกเรือยกนู่นยกนี่นะครับก็ใช้งานได้นะครับถ้าเพชเชอร์เขาไม่ไม่ถึงเพชเชอร์ส่วนใหญ่ตัวนี้จะใช้อยู่แค่ระมาณไม่เกิน140ร4อ่บตบางรุ่นนะครับก็จะแค่ไม่เกิน8ปดบตก็ต้องอ่านส,สเปคสเปคนะครับอันดีๆนะครับอย่างอย่างตัวนี้ก็210ปาตก็ใช้งานได้เหมือนพวกทิสตันเลยก็แล้วแต่ครับปุ๊บ ส่วนใหญ่เจ้าตัวมอเตอร์พวกนี้สิ่งที่เราต้องดูในการเลือกสเปคก็จะมีหนึ่งนะครับความเร็วในการหมุนนะครับซึ่งความเร็วในการหมุนเนี่ยสูงสุดเขาจะบอกสเปคจะบอกเป็นสูงสุดว่ากี่รอบทอร์กสูงสุดเท่าไหร่ที่เราต้องรู้2อ,อย่างถ้าเป็นแบบไฮทอร์กไฮสปีดนี่ครับสออย่างก็มอเตอร์ก็จะแพงมาก บางทีก็จะเป็นโลสปีดไททอกนะครับกับโลท t อ r ไฮสปีดนก็จะถูกลงมานะครับต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับซึ่งการขับเจ้าตัวมาเตอร์เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับตัวปั๊มนะครับสมมุตินะครับปั๊มที่1นึ่ซีซีแล้วกันครับหมุนที่1,000งรอบต่อน,นาทีนะครับมาขับเจ้าตัวเนี่ย1 0 0ยซีซีนะครับเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ ก็ต้องลองเทียบบญญรรจุติายางกันดูหมุน1 0 0 0พันรอบนะครับ10ซีซีก็10,000รอบต่อ10,000ซีซีต่อรอบนะครับ1 0 0 0 0ซีซีต่อรอบมาขับเจ้าตัวนี้1 0 0รซีซีได้เท่าไหร่ครับก็ตัดศูนย์ออกไป2ตัวนะครับก็จะเหลือพันอ,อ้อไม่ใช่หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งรอยอบต่อนาทีก็จะเทียบบญญรรจุติายางประมาณนี้นะครับหลักการง่ายๆครับก็ลองเทียบกันดูก็ต่อหนึ่งร้อรอบต่อนาทีแล้ะทีนี้เรารู้แล้วว่าต้องใช้ ปั๊มเท่าไหร่ถ้าเราต้องการรอบที่มากกว่าน,นั้นหรือน้อยกว่าน,นั้นหรือว่าเราต้องการแค่เนี่ยแต่ให้มันน้อยลงก็ใส่ทดรอบเข้าไปได้นะครับมาจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับแต่ก็ถ้าไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามกันได้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวมอเตอร์จีโรเตนะครับถ้าเกิดท่านใดมีปัญหาสงสัยก็โทรติดต่อผมได้เลยนะครับผม กับเบอร์ข้างล่างนี้นะครับที่โชว์อยู่แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ